สวัสดีครับ พบกับรถมือสองเฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถที่เหมาะสำหรับคนของนะครับมินิกระทัดรัดสะดวกนะครับ สะดวกต้องบอกว่าสะดวกในการขับขี่ในการขับเคลื่อนในการขนย้ายนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เอกมาเอาใจแม่ค้าแม่ขายกันเลย สำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ เอกก็ต้องขอแนะนำเลยเจ้าตัวนี้ SUZUKI CARRY นะครับ ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก เครื่องยนต์นะ สำหรับคันนี้ก็จะ เป็นรถ ตอนเดียวนะครับ สองประตู อ่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันกันเลยนะครับ อ่า เจ้าตัวนี้ มาเริ่มกันที่หน้ารถเลย สัญลักษณ์ซูซูกิเป็นไง กระจังหน้าเขาก็จะเรียบๆเนียบๆนะ เพราะว่าหน้าเขาเล็กนะครับ หน้าเขาสั้น ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเขาก็จะให้มาใน แบบธรรมดานะครับ ก็จะมีไฟหรี่ไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ มาดูในส่วนของ ล้อนะครับ แม็กเขาจะให้เป็นแม็กกระทะมา แม็กกระทะ นะเดิมๆ ไฟเลี้ยวก็จะให้มาด้านข้างอีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยว กระจก กระจกมองข้างเป็นแบบธรรมดานะครับ เนียบเนียบเรียบเรียบง่ายๆอย่างนี้เลย นี่ กระบะแม็กเลเนอร์ กระบะของเขาเนี่ย ก็จะเปิดได้ทั้ง สามด้านเลยนะครับ ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา เปิดดูกันไหม เอาหน่อยไหมอ่า รีวิวคร่าวๆกันดีกว่า นะ เลอะหน่อยนะ ใบมงใบไม้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เขาจะเปิดในด้านนี้ อีกด้านหนึ่งก็เปิดตรงนู้นนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ลง อันนี้ลง สะดวกมาก ไม่ว่าคุณจะยกของย้ายของไปที่ไหนก็ เปิดทางไหนก็ได้ และที่สำคัญรถมันไม่สูงมากนะครับ เอาไว้ขายของตลาดโอ้ บอกเลยคำนี้เหมาะมาก อ่า ซูซูกิสัญลักษณ์ SUZUKI CARRY นะครับ อ่า เขาบอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับไปประกอบอาชีพนะครับสำหรับคันนี้ อ่า เราดูรอบรถกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยสามก้านธรรมดานะครับ สัญลักษณ์ Isuzu เอ้ย Isuzu อ่ะขอโทษครับ สัญลักษณ์ Suzuki นะ ข้างบนก็จะเป็นแอร์ ถัดลงจากแอร์มาก็จะเป็น นี่ วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับ ในส่วนของ เจ้าคันนี้ เจ้าของเก่าเขาก็เปลี่ยนมาให้ในแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ทัชสกรีนก็สามารถฟังเพลงบลูทูธได้เชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี นะครับ สำหรับ แอร์ แอร์ก็จะเป็น แอร์ manual อย่างนี้เลย เกียร์เป็นเกียร์ห้า speed ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาห้า speed ในส่วนของเบาะ เบาะของเขาก็จะให้ มาแบบนี้เลย เป็นเบาะหนังนะครับ อืม ไง เก๋ไหมข้างใน ข้างในดูสวยอยู่นะครับ รถ ปี สองพันสิบแปด เหมาะมากกับการใช้งานอ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุป ราคาด้านหน้าดีกว่าอ่าเดี๋ยวก่อนจะไปนี่ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น นี่ มือหมุน <laughs> มือหมุนอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาด้านหน้ากันดีกว่า สำหรับ เจ้า SUZUKI CARRY คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับ ก็เลขไมล์ยังน้อยอยู่เลยนะครับ ก็รถคันนี้ไว้ใช้งานได้หลากหลายกันเลยทีเดียวก็ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาสอบถามที่รถมือสองเฮียเอกทรงพลได้เลยครับ หรือไม่ก็ Facebook เฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับ ก็ยังไงก็ ถ้าติดต่อทางอื่นไม่ได้ก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอก เอกติดเบอร์ไว้เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ ว่าเราจะมีการอัปเดตเมื่อไหร่ก็สามารถ กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ